เดชเสียจุ๊บแจงไปแล้วผู้หญิงที่เขารักที่สุดในชีวิต เขายอมไปพึ่งการโคลนนิ่งแม้มันจะเป็นแค่การทดลองก็ตาม ด็อกเตอร์เต้บอกว่าการทดลองนี้มันคล้ายๆการก๊อปปี้แต่จริงๆแล้วมันมีศิลปะมากกว่านั้น ซึ่งมันอาจจะผิดพลาดได้เลวร้ายที่สุดคือร่างของจุ๊บแจงอาจจะหายไปตลอดกาล และลิขสิทธิ์ที่เป็นผลจากการทดลองจะถือเป็นกรรมสิทธิ์ของด็อกเตอร์เต้เท่านั้นซึ่งถ้าเดชยินยอมก็เซ็นใบอนุญาตกัน เดชยอมเซ็นสัญญาทุกอย่างขอแค่ให้จุ๊บแจงกลับมาหาเขาอีกครั้ง แต่ละวินาทีผ่านไปอย่างช้านานจนสุดท้ายด็อกเตอร์เต้ก็บอกว่าผลการทดลองสำเร็จแล้ว จุ๊บแจงกลับมาในร่างที่เช้งวับเธอเข้ามาตกหัวใจ ทำให้เดชรู้สึกมะงึกจนรีบขอตัวกลับบ้าน ระหว่างที่เดชกำลังทบทวนความสดชื่นอยู่กับจุ๊บแจงนั้นเขาก็ได้ยินข่าวประกาศจากทางทีวีด็อกเตอร์เต้ประกาศแจกโคลนนิ่งในร่างของแฟนเขาให้กับชายโสดทุกคนบนโลกนี้ แต่ถ้าคิดในแง่ดีเขาก็ได้แฟนของเขากลับมาเช่นกัน คืนหนึ่งที่ยุราเดินเข้าป่าเธอพลัดหลงกับคณะเดินทางและกำลังถูกตามล่าเธอพบกับชายคนหนึ่งซึ่งเหมือนจะเป็นนักเดินป่าเหมือนกันเธอจึงรีบขอความช่วยเหลือ เธอบอกว่าเธอเพิ่งหนีจากมนุษย์ต่างดาวในกลางป่าลึก ซึ่งมันจะจับเธอไปทำการทดลองเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงเอเลี่ยนของมัน แม้เธอจะหวาดกลัวมากแต่ตอนนี้ก็มีเขาช่วยแล้ว เขาเสนอตัวที่จะพาเธอกลับไปส่งที่ค่ายกักกันและขอให้เธอไม่ต้องห่วงอะไร โชคเป็นของเธอที่มาเจอคนช่วยจนกระทั่งเธอนึกถึงคำว่าค่ายกักกัน แท้ที่จริงแล้วเขาก็เป็นมนุษย์ต่างดาวเหมือนกันและคืนนี้ทั้งสองต้องแฮฟฟันแน่ๆเพราะเขากำลังอยากได้หนูทดลองอยู่พอดี เกือบจะทุ่มกว่าแล้วแต่เต้ยมีเวรต้องทำความสะอาดห้อง เขาเข้ากับคนอื่นไม่ได้นักอย่างว่ามนุษย์ย่อมเข้าใจยากเสมอ บรรยากาศเงียบสนิทจนวังเวงแต่แล้วเต้ยก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังถูกทำร้ายโดยปีศาจอัปลักษณ์ที่แฝงกายมาในร่างของมนุษย์ เต้ยเข้าต่อสู้กับมันทันทีเขาจะไม่ยอมให้ปีศาจหน้าไหนมาแหยมในถิ่นของเขาได้ เมื่อสิ้นสุดการตะลุมบอลนี้ผลการออกมาคือเต้ยเป็นผู้ชนะแม้จะทุลักทุเลเพียงใดก็ตาม โบนัสดีใจเหมือนได้เกิดใหม่แต่เธอคงยังไม่รู้ว่ากำลังจะได้ไปเกิดใหม่จริงๆ เพราะเต้ยก็เป็นปีศาจอยู่ที่นี่เหมือนกันและแฝงตัวมาเรียนได้หลายสัปดาห์แล้วซึ่งตอนนี้คงไม่มีใครมาขวางมื้อค่ำของเขาได้ ไข่มุกเป็นครูประจำชั้นประถมของโรงเรียนแห่งหนึ่ง เธอมาเยี่ยมบ้านของต้นเพราะเด็กน้อยขาดเรียนมาหลายวันแล้ว เธอพอรู้ว่าบ้านของต้นนั้นยากจนแต่ก็ไม่คิดว่าจะรกร้างและประหลาดขนาดนี้ หนูน้อยตกใจเมื่อเห็นคุณครูมาเยี่ยมถึงบ้าน ซึ่งดูเหมือนเขากำลังจะวาดรูปอะไรของต้นอยู่ แต่สิ่งที่มุกมองเห็นนั้นทำให้เธอแทบช็อก เพราะเด็กน้อยวาดภาพประหลาดลงไปในรูปของครอบครัวซึ่งปากกาด้ามนี้เป็นของขวัญที่หลอนก่อนนอนมอบให้แก่เขา เด็กน้อยขับไล่คุณครูว่าถ้าอยากจะเจอพ่อแม่ก็ไปหาในห้องนั้น เธอจึงรีบไปหาอย่างน้อยที่สุดจะได้รีบออกไปจากที่นี่แต่สิ่งที่มุกพบก็ทำให้เธอแทบหัวใจวายเมื่อมองเห็นว่าพ่อแม่ของต้นนั้นมีใบหน้าประหลาดเหมือนกับในรูปซึ่งพวกเขายังไม่ตายและต้นก็บอกว่ามันคืออำนาจจากปากกาที่เขาได้ที่ว่าจะวาดอะไรลงไปในนั้นมันก็จะกลายเป็นจริงตามที่เขาวาด ซึ่งเขาเพิ่งวาดให้บ้านหลังนี้ไม่มีทางออกเช่นกัน ว่านเลิกเรียนแล้วแต่ยังไม่อยากกลับบ้านเธอจึงหลบไปนั่งในห้องสมุดเพราะอย่างน้อยก็มีแอร์เย็นๆว่านเห็นเด็กนักเรียนหญิงอีกคนนั่งดราม่าร้องไห้อยู่ไม่รู้เหมือนกันว่าไปโดนตัวไหนมา เธอคิดในใจว่าจะอินอะไรเบอร์นี้แต่พวกหนอนหนังสืออาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ เธออยากอ่านเรื่องย่อของเมีย สองพันสิบแปด แต่ก็เจอกับหนังสือประหลาดเข้า จากชื่อเรื่องแล้วอาจจะเกี่ยวกับเวทมนต์แนวแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรแบบนี้ แต่เปล่าเลยเพราะเปิดมาหน้าแรกก็เจอกับรูปวาดตนเองอยู่ในหนังสือนั้น เนื้อหาในกระดาษบอกว่าเธอหลงเข้ามาในห้องสมุดลึกลับซึ่งเฉพาะคนดวงตกเท่านั้นจึงจะเห็นทางเข้านี้ได้ และหากใครจะยืมหนังสือกลับไปบ้านก็จะโดนบรรณารักษ์ฆ่า ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงร้องไห้เพราะในหน้าสุดท้ายบอกว่าที่นี่มีแต่ทางเข้าไม่มีทางออก ซึ่งถ้าไม่อยากตายแล้วดิ่งสู่นรกก็ต้องอ่านหนังสือในห้องนี้ไปเรื่อยๆรอจนกว่าจะพร้อมเดินทาง วันนี้เอนัดพบกับตินาผู้หญิงที่เขาคุยด้วยใน Facebook ตัวจริงของเธอไม่ตรงปกเฟซนักแต่เอก็คิดแล้วว่าคงไม่มีของดีหลุดมาหา อย่างน้อยเขาก็ดีใจที่เธอยอมรับว่าใช้สามหกศูนย์แค่สองรอบลบสิวลบฝ้าบ้างอะไรบ้างก็เท่านั้นยังไงก็ยังดีกว่าไปเอารูปของคนอื่นมาทั้งสองคุยกันเข้าใจดีอาจเพราะทั้งคู่เปิดใจเข้าหากันแล้วในตอนนี้ ตินาเป็นคนฉลาดเอรับรู้ได้จากถ้อยคำที่เธอพูดแถมยังมีอารมณ์ขันนิดๆแบบที่เขาต้องการ ยังไงซะคืนนี้ทั้งคู่กะว่าจะขยี้ความสัมพันธ์โดยไม่ต้องพิมพ์กันจนนิ้วหักเหมือนทุกคืนแล้ว ชายหนุ่มเลือกที่จะไปห้องของหญิงสาวจะได้ไม่พลาดเหมือนคนก่อนที่ซ่อนสามีไว้ที่บ้าน คืนนี้ทั้งคู่ก็แฮปปี้ดีผ่านไปกี่นาทีก็ยังแฮปปี้อยู่อย่างนั้น จนกระทั่งกลางดึกคืนนั้นเอก็ได้ยินเสียงใครบางคนกำลังเรียกชื่อเขา วิญญาณหญิงสาวที่หน้าตาเหมือนตินากำลังบอกให้เขาไปเปิดดูในตู้ ถ้าอย่างนั้นผู้หญิงที่ไม่ผ่านสามหกศูนย์คนนี้คือใครกันที่นอนกับเขา อำนาจบางอย่างสั่งให้เขาทำตามที่เธอขอเขาเองก็อยากจะรู้ว่าข้างในนี้มันมีอะไรกันแน่ ร่างของตินากลายเป็นศพอยู่ในตู้เสื้อผ้า เอกำลังคิดว่าชีวิตเขาจะอะไรกันนักหนาขนาดนี้ เรื่องนี้ตินาผิดเองที่ยอมให้เขามาถึงที่นี่ก่อนที่จะจัดการกับศพให้เรียบร้อย เธอเผลอลงมือฆ่าชายที่เธอหลงรักไปแล้ว นั่นเพราะไอรีนเพื่อนสาวของเธอแท้ๆไอรีนส่งรูปของตนเองไปให้เอเพื่อนัดเจอกับเขา ซึ่งเมื่อเธอรู้ก็โมโหและฆ่าเพื่อนทิ้งทันที ก่อนจะรีบออกไปหาเอตามเวลานัด แต่ไอรีนก็ได้เอไปครอบครองแล้ว โดยการหลอกให้ตินาลงมือฆ่าชายที่เธอรัก ส่วนเอก็ได้แต่คิดว่าถ้าเขานั่งดูเมีย สองพันสิบแปด ย้อนหลังอยู่ที่บ้าน ชีวิตของเขาก็น่าจะดีมากกว่านี้